สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนเพื่อนๆในการถอนต้นกล้าไปปลูกนะคะ วันนี้ต้นกล้ากวางตุ้งเรายังเหลืออีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่พอจะนำไปปลูกได้นะคะทุกคน วันนี้เราก็จะเลือกต้นที่ดีๆหน่อยนะคะนำไปปลูกในแปลงผักของเรานะคะ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมน้ำใส่ขันไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ปลูกช่วงเย็นค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเวลาช่วงเช้านะคะ ที่เราจะถอนต้นกล้ากวางตุ้งของเรานะคะ เพื่อที่จะนำไปแช่น้ำเพื่อให้ต้นแข็งแรงและก็ดูดน้ำได้ดีนะคะ เราจะถอนไว้ตอนเช้าแล้วก็ปลูกตอนเย็นค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูวิธีการถอนต้นกล้ากวางตุ้งง่ายๆนะคะ แปลงกวางตุ้งอันนี้นะคะ ก็ได้ทยอยนำไปปลูกเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็จะเลือกถอนต้นแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะค่อยๆถอนมานะคะ แล้วเราก็จะนำ แล้วเราก็จะเด็ดใบตรงนี้ออกค่ะ ใบล่างนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะทุกคน เราก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะต้นกล้าแปลงนี้นะคะ ออกจะยืดยาวไปซะหน่อยนะคะ ตอนแรกๆลำต้นไม่ค่อยแข็งแรงแล้วค่ะ ก็จะยืด พอต้นยืด พอต้นเขาได้ขนาดแข็งแรงดี รากเขาจะยาวแบบนี้ค่ะ เนี่ยทุกคน ตรงนี้จะจะยาวปลูกลำบากนะคะ ต้องรอให้เขาต้นแข็งแรงดีนะคะ สักยี่สิบวันประมาณนี้ค่ะ หรือยี่สิบกว่าวันนะคะ ก็จะจะถอนมาปลูกแบบนี้ค่ะเพื่อให้ตรงช่วงตรงโคนเขาแข็งแรงดีนะคะ ต้นกล้าชุดนี้จะปลูกไม่ค่อยเจอแสงแดดสักเท่าไหร่นะคะทุกคน อันนี้จะอยู่เจอร่มซะส่วนมากค่ะ แดดจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยโดนนะคะ ต้นก็เลยยืดยาวนะคะ แต่ต้นกล้าแบบนี้ก็สามารถนำไปปลูกได้ค่ะทุกคน นี่นะคะแต่เราแค่รอให้ต้นแข็งแรงเพื่อที่ตรงนี้จะได้แข็งแรงนะคะ เวลาถอนก็ถอนง่ายค่ะทุกคน เพราะว่าดินที่เราผสมในการปลูกไปจะ จะอ่อนค่ะ จะปรุงดินไว้อย่างดีนะคะก่อนที่เราจะถอนเราก็จะรดน้ำก่อนนะคะทุกคน รดน้ำในแปลงที่เราจะถอนกล้านะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือต้นกล้าต้นกวางตุ้งนะคะ ที่ถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปปลูกช่วงเย็นนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะแช่น้ำไว้ก่อนค่ะทุกคน นี่นะคะ